สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 692 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผมตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่26ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขออนุญาตนะครับนำกรอบประกาศนียบัตรให้ดูกันก่อนนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นโยนสะนะครับผมหลวงพ่อคูณปี17นะครับวัดบ้านไร่นะครับผมเป็นปี17นั่นเองนะครับผมเหรียญนี้นะครับ รุ่นขุดสะรุ่นโยนสะนั่นเองนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมถ้าหากท่านได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปี17องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ900 บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจก็ให้ในราคานี้นะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถดูสามารถชมกันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมลองสอบถามเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆดูรูปภาพกันก่อนได้เลยนะครับผม หรือว่าจะดูในวิดีโอแบบชัดๆก็ได้นะครับผมลงกล้องไว้ให้ชัดๆทุกมุมเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นด้านหลังนะครับเป็นรุ่นปี17นะครับรุ่นพิเศษนะครับ2517นะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆนี่นะครับ เอา850นะครับผมแล้วกันนะครับผม850 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ แต่อันนี้จะออกที่วัดสระแก้วนะครับพี่ๆเป็นรุ่นโยนสระหรือว่ารุ่นขุดสระนั่นเองนะครับผม หากท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่2นะครับวันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข2นี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆหลวงพ่อคงนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆ ปี2484นะครับผมหลวงพ่อคงรายการนี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับผมพ่อคงนะครับ ลาผลพูนทวีนะครับผมห่วงเชื่อมนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับผมรายการไหนก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนที่จะเช่าบูชาก็ได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลข3นะครับรายการนี้จะเป็นปิดตาจัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงเกสรหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้400 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมจัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆฝังตะกรุด2ดอกตรงนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมรายการนี้เป็นรายการที่3นะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข4นี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นปี2465นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผม EP นี้ผมมีมาแบ่งปันให้2รุ่นนะครับ องค์ละนะครับผม450 บาทนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจ2องค์นะครับหมายเลข4กับ5นะครับผมให้ที่ราคา2องค์800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่5นะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นรุ่น2นะครับพี่ๆองค์นี้ก็450นะครับผมถ้าหากว่าสนใจ2องค์นะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับผมสอบถามเข้ามากันดูก่อนได้นะครับพี่ๆ เอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผม ท่านใดถูกใจรายการไหนสนใจรายการไหนก็พูดคุยกันได้นะครับผมยินดีมากๆนะครับพี่ๆพูดคุยกับพี่ๆนะครับผม รายการนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม450นะครับ ถ้าหากสนใจ2เหรียญก็800บาทนะครับผมถัดมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับผม รายการนี้นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่6นะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม500บาทนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ เอาที่พี่ๆนะครับผมชอบใจเอาที่พี่ๆถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่6นะครับผม500บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับเป็นสมเด็จ7ชั้นนะครับผมเกศชัยโยองค์นี้450นะครับผม นี่นะครับรายการหมายเลขที่7นะครับผม450บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับองค์นี้นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม450บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข8นะครับพี่ๆอันนี้ผม ไม่แน่ใจว่ากรุที่ไหนนะครับพี่แต่เป็นพระสมเด็จนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมมีคราบกรุนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผม450บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จ รายการนี้นะครับผม450บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่8ใน EP นี้นะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ พระนะครับผมสมเด็จนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข9นะครับเป็นเหรียญโชคดีลงยานะครับผมโชคดีหลังหนูหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ รายการนี้450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมลงยานะครับพี่ๆนี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมวิสาขาบูชาไตรลักษณ์นะครับ2532นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข10นะครับจะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนลงยานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม450 บาทเหมือนกันนะครับ สำหรับหมายเลข10นี้นะครับผม นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นลงยาสีแดงนะครับผม เหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้450 บาทนะครับ หากท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็สามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลข11ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้450 บาทเหมือนกันนะครับผม หลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนี่นะครับ450เท่านั้นนะครับผมรายการที่11นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม450นะครับ รายการที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ ชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม มีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลข12นะครับผมองค์นี้450 บาทนะครับ พ่อเงินนะครับพี่ๆอันนี้นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมองค์นี้ผมเปิดให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับพี่สีแดงๆนี่เหมือนจะเป็น โฟมนะครับผมที่ใช้ในการเลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญปิดตาพ่อแก้วเกสาโรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผม ปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเป็นเหรียญปี19นะครับองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับผม ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทนะครับผมเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข14ครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับ องค์นี้500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นหมายเลข14นะครับผม เอา450แล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม450 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม @174OIPDQ นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 0903251096 นะครับ มีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สนใจอย่างไรนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเลทนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อ รวยนะครับพี่ๆเหรียญเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นเลทลงยานะครับ นี่นะครับผม ขนาด2 บาทนะครับพี่ๆเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆดูนะครับมีอยู่ในด้านหน้าจะเป็นกรอบเลี่ยมให้ด้วยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับผม ได้ไปแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับพี่ๆ สวมข้อแขนได้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมมีมาแบ่งปันให้หลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงพ่อกลวยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ2556นะครับผมเป็นเลทรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆอันนี้450 บาทนะครับผมสำหรับเลท รายการนี้นะครับผมหมายเลข15นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเลทนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเลทอีกเส้นหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆ อันนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับปี60นะครับผมออกวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆ อันนี้น่าจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับผมแต่เป็นเลทนะครับผมเห็นแล้วพี่ๆน่าจะชอบนะครับพี่ๆนี่นะครับ ก็เช่ามาด้วยนะครับผมได้มา2เส้นนะครับพร้อมกันกับเลทหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้เป็นพ่อกวยนะครับ นี่ก็ลงยาสีเหมือนกันนะครับเป็นลงยาน้ำเงินแดงนะครับพี่ๆมีเลี่ยมด้านหน้าเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาถโรวัดโคสิตารามนะครับ ปี60นะครับผม นี่นะครับ61นะครับพี่ๆ61นะครับขออภัยด้วยนะครับขนาด2บาทนะครับผมเส้นนี้ก็450นะครับผมแต่ถ้าหากท่านใดสนใจ2เส้นนะครับผมให้ที่800บาทนะครับผม800บาทนะครับพี่ถ้าหากสนใจ2เส้นนะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นพระกรุนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ17 18นี้นะครับผม แล้วก็19 20ด้วยนะครับผมนี่นะครับวันนี้จะเป็นเลี่ยมถักลวดแบบนี้เลยครับผมรายการนี้400บาทนะครับ400บาทนะครับพี่สำหรับพระกรุนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่รายการที่17นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อชิ้นเก่านะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับผมพระกรุนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับพี่ สามารถขอดูรูปภาพกันได้นะครับผมก่อนที่จะเช่าบูชานะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข18นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระกรุเนื้อชิ้นเก่าเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็400บาทนะครับผมสำหรับรายการที่18ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ400บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันดูได้นะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระกรุนะครับผมคล้ายๆพิมพ์ยอดขุนพลนะครับพี่หมายเลข19 20นี้นะครับ อันนี้ก็ผมให้400บาทนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดชอบนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมบางท่านนะครับโทรมาแล้วก็ไม่ทันนะครับผมมีท่านอื่นปิดไปก่อนหน้านี้นะครับผมถ้าดูแล้วชอบก็สอบถามมากันได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับผมเช่าหานะครับผมนำไปต่อนะครับผมก็ผมยินดีแบ่งปันให้นะครับผมนี่นะครับสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆรายการนี้400 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่20นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระกรุเนื้อชินเหมือนกันนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับผมรายการนี้ก็400 บาทนะครับผมนี่นะครับ พิมพ์เลี่ยมเก่านะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่20นะครับผมใน EP นี้นะครับ ชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผม มีด้านหลังนะครับ400 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่21นะครับผม21 22นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆเป็นเหนือดวง2ทั้ง2องค์นะครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ นวะนะครับพี่ๆหรือว่าชนวนมวลสารนี่แหละครับ รายการ21นี้500 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญสวยเลยนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผม เหนือดวง2หลวงปู่มหาศิลานะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ รุ่นเหนือดวงนะครับพี่ๆต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ ท่านใดดูและสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับปี2567นะครับผมอายุ80ปีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับ500 บาทนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมมีหลากหลายรายการนะครับ นี่นะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับผมวัดพระธาตุเมืองหินนะครับ อำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ2567นะครับพี่ๆอายุ80ปีนะครับผม รายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมหมายเลข22นะครับถัดมานะครับเป็นพระชินราชพิมพ์แต่งนะครับพี่ๆอันนี้ก็500 บาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งนะครับ นี่นะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับผมงานศิลป์สวยมากนะครับพี่ชินราชรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่23แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ท่านใดรับชมมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างมากนะครับผม นี่นะครับ ดูกันได้นะครับผม นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หากชอบใจองค์ไหนในวันข้างหน้านะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่24นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นพระกริ่งนะครับ นี่นะครับผม พระกิ่งรายการนี้นะครับผมหมายเลข24องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ450นะครับผมองค์นี้นะครับผม450 บาท จะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นกริ่งปวเรศนะครับผมอันนี้เก่านะครับพี่องค์นี้นะครับดูจากเนื้อแล้วนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม450นะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับพี่ๆพยายามลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมเพื่อให้ได้ดูแบบชัดๆนะครับพี่ๆนี่450นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่25แล้วนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคา450นะครับผมสำหรับรายการรองสุดท้ายนี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆพิมพ์เตารีดนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผม ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ450นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่25นะครับผมใน EP นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่26นะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่26นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม ผิวนะครับผมสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดที่รับชมและชอบใจนะครับรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ มีแอดตรงด้านหน้านะครับเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่ารายการไหนนะครับท่านใดสนใจหลากหลายรายการมีราคาพิเศษให้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ